ทุกคนอุ้มมีแบรนด์ของตัวเองแล้ว และนี่คือ ANTIMONSTER แบรนด์ accessory มือถือแบรนด์แรกของ iaumreview เดี๋ยวตอนท้ายมาคุยกันว่าทำไมอุ้มถึงทำแบรนด์นี้ แต่ตอนนี้ไปรู้จักเจ้า BufferX พร้อมๆกันก่อนเลย งั้นเรามาแกะกล่องให้ดูกันดีกว่านะคะว่า ANTIMONSTER BufferX เนี่ยข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ ด้านหน้าจะเขียนว่า ANTIMONSTER นะคะ แล้วทำไมมันมีความเป็น BufferX ยังไง เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟัง ตอนนี้มาแกะกันก่อนเลย ด้านหลังนะคะจะมีอธิบายในวิธีการติดตั้ง ซึ่งจะบอกว่าง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวดึงกันเลยนะเว็บโอเค แล้วเราก็จะเปิดมันออกมาค่ะทุกคน มาแล้วเรียบร้อย เรานะคะจะดึงมันออกมา นี่มีอะไรบ้าง นี่ คือจะบอกว่ามันติดตั้งง่ายมากๆทุกคน เพราะว่าอุ้มคิดมาแล้วอย่างดีนะคะ ว่าเราควรจะมีนี่เลย อุปกรณ์การช่วยติดนะคะ มีมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ในถุงนี้นะคะ ในถุงนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เดี๋ยวฉีกให้ดูโอเค นี่ในซองนี้นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นที่ติดฝุ่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์การทำความสะอาดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะนี่แล้วก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในการติดตั้ง ตอนนี้นะคะอุปกรณ์ทุกอย่างก็พร้อมเรียบร้อยค่ะ เราจะมาเริ่มทำการติดตั้งกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มขั้นตอนแรกค่ะ ด้วยการลอกเนี่ยเอาฟิล์มเนี่ยของตัว iPhone นะคะ ที่ใช้งานอยู่ออกได้เลยแวบโอเค อันนี้คือขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ เราจะมาทำความสะอาดเนี่ยที่ตัวหน้าจอ iPhone ของเรากัน อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะเริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่เป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นผ้าแอลกอฮอล์เฟรบเหนือมานะ เสร็จปุ๊บเนี่ยทำการเช็ดนะคะ ไปที่หน้าจอให้เรียบร้อยทำการเช็ดที่หน้าจอเสร็จนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่1ค่ะ ขั้นตอนที่2ค่ะ เราจะเอาผ้าไมโครไฟเบอร์อันนี้เช็ดที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เราก็จะเอานะคะสติกเกอร์ค่ะติดฝุ่นตัวนี้สามารถดึงออกมาได้เลยนะคะเว็บแล้วก็ทำการติดเอาฝุ่นต่างๆเนี่ยที่หน้าจอออก โอเคพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะมาดูที่ตัวอุปกรณ์ช่วยติดตั้งตัวนี้นะคะ ให้เราดึงตัวนี้ออกนะคะ ที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ดึงออกมาเลย ดึงเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราเนี่ยประกบค่ะ ตัวอุปกรณ์ช่วยติดนะคะ เข้ากับตัวมือถือของเรา ทีนี้ค่ะมันจะมีบอกอยู่นะว่าด้านไหนคือด้านล่างนะคะ ด้านไหนคือด้านบน ด้านบนมันจะมีลูกศรแบบนี้นะคะ ที่ชี้ขึ้น ให้เรานะคะ วางลงไปตามลูกศรเลยนะ ตามลูกศรเลยนะคะ มันจะพอดีกันแบบนี้ปึ๊บให้สังเกตว่าเวลาที่เราวางเสร็จปุ๊บนะคะ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีลูกศรลงอยู่แบบนี้นะคะ มีลูกศรลงอยู่แบบนี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะทำการดึงนี่ที่เขียนว่า pull out this way นะคะ ให้เราทำการดึงตรงนี้ออกมาเลย แวบโอเคดึงออกมานะคะ ดึงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บค่ะให้ตรงนี้มันจะไล่ฟองอากาศเองนะคะด้วยตัวเองแล้วเราเนี่ยก็ช่วยนะคะเอามือเนี่ยกดตรงนี้ไว้นิดนึงตรงด้านล่างตรงนี้นะคะเพื่อช่วยให้มันเนี่ยทำการไล่ตัวฟองอากาศออกค่ะ พอตอนนี้นะคะมันทำการไล่เนี่ยตัวฟองอากาศแล้วค่ะให้เราทำการดึงตัวช่วยติดตรงนี้ออกนะคะดึงออกตรงๆแบบนี้เลย แวบพอมันดึงเสร็จปุ๊บนะคะมันจะเอาเนี่ยตัวฟิล์มด้านหน้า ตรงนี้ออกนะคะแล้วก็แค่ดึงปุ๊บออกมา เสร็จเรียบร้อยง่ายๆแบบนี้ค่ะทีนี้มันจะมีบางส่วนเนี่ยที่ยังมีฟองอากาศอยู่นะคะเราก็ใช้นิ้วไล่ๆไปแบบนี้นะคะใช้นิ้วไล่ๆออกไปนะคะหรือว่าเราจะแง้มนิดหน่อยนะคะจะใช้นิ้วเนี่ยแง้มนิดนึงแล้วก็ไล่เนี่ยตัวฟองออกไปนะคะให้หมดเนี่ยง่ายๆแบบนี้เลย โอเคเพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะตอนนี้เราก็ติดตัว BufferX เนี่ยเข้ากับตัว iPhone 15 Pro Max เสร็จแล้ว ทีนี้ทำไมต้องเป็นตัว BufferX นะคะก็ต้องบอกงี้ค่ะว่าอุ้มเนี่ยเป็นคนเรื่องมากเรื่องกระจกมากๆอย่างแรกเลยคือไม่ชอบติดกระจกหนานะคะเป็นโรคจิตมากคือพอเจอกระจกหนาปุ๊บแบบว่าไม่ชอบมากๆเลยนะคะตัวนี้อุ้มก็เลยทำให้บางสุดๆแบบนี้นะคะบางไม่พอไม่ชอบให้ไอตัวขอบดำเนี่ยมันเยอะด้วยหลายตัวเนี่ยติดไปแล้วนะคะทำให้รบกวนเนี่ยตัวหน้าจอของเรานะคะหน้าจอสวยๆแบบนี้ก็ไม่ควรจะต้องมีอะไรมาบดบังนะคะอันนี้พอติดไปแล้วเรายังได้พื้นที่ของหน้าจอเหมือนเดิมอย่างต่อมาค่ะก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกนะคะ Corning Gorilla Glass ค่ะก็ความแข็งแรงนะตัวนี้จะกันรอยขีดข่วนเนี่ยระดับ 9H นะคะและไฮไลท์สำคัญนะคะของรุ่น BufferX ค่ะก็คือเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับกาวพิเศษค่ะใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Non-Newtonian Fluid นะคะเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็มีการใช้เนี่ยกันอย่างแพร่หลายเนาะคุณสมบัติสำคัญของตัวนี้ค่ะก็คือการเป็น buffer ให้อีกชั้นหนึ่งลองนึกภาพนะคะเวลาที่เราทำมือถือตกนะมันก็จะโดนชั้นกระจกก่อนใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะมีการแตกหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าตัวนี้ค่ะหลังจากที่มันโดนกระจกปุ๊บมันจะทำการนะคะ buffer เอาไว้ที่ตัวชั้นกาวทำให้ช่วยเนี่ยทำให้ตัวกระจกนะคะกระจกตัวฟิล์มที่เราติดเข้าไปเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นคุณสมบัติที่อุ้มแบบโอ้โหชอบมากๆนะคะแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าอุ้มเอามาใส่ให้กับตัว BufferX ตัวนี้เลยอันต่อมาค่ะที่อุ้ม proudly present มากค่ะก็คือนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะตัวนี้เนี่ยอุ้มใส่เทคโนโลยีที่ชื่อว่า anti reflective glass มาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยนะคะลดแสงสะท้อนเนี่ยในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้งนะคะหรือว่าโดนแสงยกตัวอย่างเช่นนะคะแวบเห็นไหมเราจะยังมองเห็นนะคะเราจะยังมองเห็นอยู่ถ้าเราใช้มือถือหลายรุ่นนะคะที่ติดฟิล์มตัวอื่นอะไรเอ่ยพวกนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเวลาไปอยู่ในแสงแดดนะคะมันสะท้อนซะจนแบบมองไม่เห็นหรือว่าเสียสายตานะคะเวลาที่เราใช้งานในรูปแบบนี้อันนี้เนี่ยก็จะเคลือบสารเรียบร้อยนะคะก็อุ้มเนี่ยใช้คุณสมบัตินี้เยอะนะคะก็เลยจำเป็นต้องใส่ในตัวกระจกเนี่ยรุ่น Buffer X ด้วยค่ะและอย่างหนึ่งที่อุ้มเนี่ยแคร์มากๆเลยก็คือ ความลื่นในการใช้งาน หลายๆตัวนะคะ มีคุณสมบัติที่ดีมากๆ คือกระจกเนี่ยโอ้เทพนะคะ แข็งแรงทนทาน แต่พอมาใช้งานจริงค่ะ ไม่ลื่นเกินไป ก็หนืดเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ค่ะถูกออกแบบมาให้เราสามารถใช้หน้าจอประสิทธิภาพของมือถือของเรา ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Samsung นะคะ ได้อย่างเต็มที่จริงๆ ก็คือตัวหน้าจอเนี่ยลื่นนะคะ เหมาะสำหรับการเล่นเกม แต่ว่าไม่ลื่นเกินไปสำหรับการใช้งานจริงค่ะ ลองอยากให้ลองนะ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่ต้องมาทดสอบกันจริงๆค่ะว่ามันลื่นเนี่ยกำลังพอดีมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะทุกอย่างที่อุ้มเล่าไปเนี่ยก็เลยทำให้ออกมาเป็นตัว BufferX ตัวนี้ที่อุ้มเนี่ย proudly present สุดๆไปเลย และนอกจากตัวฟิล์มกระจกนะคะ รุ่น BufferX แล้วค่ะ เรายังมีนี่เลยเป็นกระจกกันเลนส์กล้องนะคะ รุ่น Sapphire ซึ่งตัวนี้เนี่ยผ่านมาตรฐานของ GIA นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะแยกรีวิวให้ดูเนี่ยอีกคลิปหนึ่งเพื่อติดตั้งด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยวมาสอนติดตั้งด้วยว่าทำยังไงบ้าง และตอนนี้นะคะเรามีนี่เลยเป็น box set ทุกคน ถ้าทุกคนจัดนะคะเป็น box set แบบนี้ค่ะ ในกล่องนะจะประกอบไปด้วยมีทั้งนะคะตัวฟิล์มนะที่เป็นตัว BufferX นะคะรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็จะมีนะเป็นตัวกระจกกันเลนส์กล้องค่ะที่เป็น Sapphire และเราจะแถมเคสนะคะเป็นเคสตัวนี้ให้ด้วยค่ะ รองรับ MagSafe นะคะ ก็มีทั้ง 2 รุ่นเลยของทั้ง iPhone นะคะ iPhone เนี่ยจะมีทั้ง iPhone 15 Pro Max iPhone 15 Pro iPhone 15 Plus แล้วก็ iPhone 15 นะคะ แล้วก็ของ Galaxy S24 Ultra ค่ะ ก็จะมีมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถ add นะคะ Line add นะ @antimonster bkk นะคะ ตามด้านล่างนี้ add กันได้เลยนะคะ แล้วก็สอบถามได้เลยว่าสนใจรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ยังไงอุ้มขอฝากนะแบรนด์ ANTIMONSTER เนี่ยกับทุกคนด้วยค่ะ ก็เราก็อยู่กันมานานเนาะก็รีวิวนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมาย บอกก่อนละกันว่าทำไมถึงมาทำแบรนด์ ANTIMONSTER นะคะ อุ้มเองเนี่ยอยู่ในวงการมือถือมาเกิน 12 ปีแล้วทุกคน แล้วก็ได้รีวิวนะคะ พวกอุปกรณ์มือถือต่างๆเนี่ยมาแบบเยอะแยะมากมายหลากหลายแบรนด์ค่ะ ค้นพบแล้วว่ามีสิ่งที่เราชอบมากๆ หลังจากที่เรารีวิวแล้วบอกเอ้ยเราอยากได้แบบนี้เราอยากใช้แบบนี้นะคะ อุ้มก็เลือกสิ่งนี้มาให้กับทุกคนค่ะ เหมือนกับที่อุ้มเนี่ยกำลังใช้งานอยู่นั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ง่ายๆของ ANTIMONSTER ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะทุกคน เพราะว่า partner ของอุ้มนะคะคร่ำหวอดอยู่ในวงการฟิล์มกระจกฟิล์มกันรอยเคสต่างๆเนี่ยเป็นหลัก 10 ปีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยสามารถเฟ้นหานะคะของที่ดีที่สุดเนี่ยมาฝากทุกคนได้อย่างแน่นอน ใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากสนับสนุนอุ้มนะคะ ก็ขอฝาก ANTIMONSTER ด้วยอนาคตนะคะ ก็อาจจะมีอะไรที่สนุกสนานเนี่ยตามมาอีกนะคะ ยังไงคอยติดตามแล้วกันเนาะ วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับตัวนี้ฟิล์มนะคะ ตัวกระจกเลนส์กล้องว่าจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวรอติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ